วันนี้มีคำถามหลายข้อนะ ขอคำถามเลย
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณวิชยาทางไลน์ ส่งอารมณ์วันที่ 35-36 ปกติโยมนั่งสมาธิวันละครึ่งชั่วโมง ลองเพิ่มเวลาเป็น 45 นาที รู้สึกถึงความแตกต่างค่ะ ปกติโยมมีช่วงฟุ้ง ช่วงที่ลมหายใจชัด และช่วงที่ความว่างชัดกว่าลมหายใจ สลับสลับกันไป พอนั่งนานขึ้น รู้สึกว่าช่วงที่ความว่างชัดอยู่กับเรานานขึ้นค่ะ โยมยังไม่สามารถจัดเวลาให้นั่งสมาธิต่อเนื่อง 45 นาทีได้ทุกวัน แต่คิดว่าวันไหนสะดวกสะดวก อย่างช่วงวันหยุด เพิ่มเวลานั่งสมาธิน่าจะช่วยการฝึกสติให้ดียิ่งขึ้นค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็ดีนะที่นั่งแล้วว่าง นะบางคนนั่งแล้วปวด <laughs> พอเพิ่มเวลามากกว่าเดิมนี่ปวด เพราะร่างกายมันไม่ชิน นะ คือถ้าจิตเป็นสมาธิในขณะที่นั่งสมาธิเนี่ยนะ มันก็จะช่วยให้การรับรู้ ในชีวิตประจำวันนี่มันคล่องแคล่วมากขึ้นนะสติชัดขึ้น นะ ก็ลองดูนะค่อยๆเพิ่มไป นะ จริงแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่นั่งน้อยหรือนั่งนานนะ อยู่ที่ว่านั่งมีคุณภาพไหม นะที่เรานั่งสมาธิเนี่ยนะ บางวันอาจจะนั่ง15 นาทีแล้วไม่ได้เรื่องอะไรเลยก็ได้นะ อาจจะฟุ้งอาจจะปวดอะไรเยอะแยะไปหมดเงี้ยนะอันนี้ก็ต้อง วางใจให้เป็นกันแล้วกันอย่าไปคาดหวังอะไรกับมัน นะเพราะว่าวันนี้นั่งแล้วมันว่างดีวันต่อไปอาจจะไม่ว่างก็ได้ <laughs> นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน นะไม่งั้นพอเราคาดหวังเนี่ยมันจะผิดหวังนะ ก็สังเกตดูแล้วกันว่าเอ๊ะทำไมนั่งแล้วมันว่าง หรือนั่งแล้วมันสงบอย่างเงี้ยนะ น้อมเข้าไปสู่อารมณ์ไหน นะในขณะที่เรานั่งอยู่นั้นนะพอมัน หลังจากที่มันหายฟุ้งหายคิดแล้วนะมันน้อมเข้าไปสู่สมาธิได้ยังไงอะไรเงี้ยให้ไปสังเกตดูเอา นะจำทางนั้นให้ได้นะถ้าจำทางได้เดี๋ยวมันก็เข้า ร่องรอยนั้นเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยทำ นะ อ่ะเชิญ
จากคุณรถแค่รู้ออนไลน์ รายงานการปฏิบัติวันที่ 183 ยังหมั่นสังเกตดูจิตดูใจอย่างอยู่ต่อเนื่องค่ะ แต่อาทิตย์ที่แล้วมีอยู่2วันที่อยู่ๆก็ไม่มีอารมณ์อะไรผุดขึ้นมาเลยค่ะ ไม่หงุดหงิด ไม่ขาดใจ มันเฉยๆ ว่างๆ ผสมทื่อๆ อยู่แบบนั้น รู้ว่าผิดปกติ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ได้แต่ค่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้แน่ใจว่ากลับมารู้เห็นอารมณ์เกิดดับตามเวลาปกติค่ะ แต่มันเกิดขึ้นน้อยลงเรื่อยๆ ไม่ค่อยหงุดหงิด ไม่ค่อยเห็นอะไรขวางหูขวางตาเหมือนแต่ก่อน เห็นทุกคนเป็นปกติเป็นธรรมดาของเขาแบบนั้น และถ้ามีอารมณ์เกิดขึ้นมา ก็จะไม่สวิงขึ้นขึ้นลงลง มันจะเรียบเรียบมากกว่าเดิมค่ะ น้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
นะ บางครั้งจิตมันไปอยู่กับความเฉยๆนะจิตที่เป็นอุเบกขา นะแต่นี้ก็ต้องไปสังเกตต่อว่าเฉยโง่หรือเฉยฉลาดด้วยนะถ้าเฉยแล้วทื่อๆนะแปลว่าโมหะมันครอบงำอยู่ โมหะครอบงำก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันนะ หน้าที่ของโมหะเขามีหน้าที่ปิดบังความเป็นจริงอยู่แล้วนะแต่โมหะครอบงำก็มองไม่เห็นอะไรเหมือนกันมันเฉยแต่มันทื่อๆไปหมด อารมณ์อะไรเข้ามาก็สังเกตไม่เห็นนะ อะไรกระทบเข้ามาก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยนั่นเฉยแบบโง่ๆนะเฉยเพราะโมหะครอบงำ นะก็เฉยอย่างหนึ่งก็คือเฉย นะ เฉยที่มันเฉยจริงๆนะเขาเรียกชรางคุเปกขานะ ชรางคุเปกขาคือจิตมันเฉยเมื่อมีอารมณ์มากระทบ กับอายตนะทั้งหกชระนะชระชรัง นะ ความเฉยที่มันเกิดขึ้นกับ อายตนะทั้งหกอายตนะภายในทั้งหกอย่างนั้นนะเวลาเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รส สัมผัสอะไรก็แล้วแต่หรือนึกคิดอะไรจิตมันก็เฉยไปหมด มีอารมณ์เห็นอารมณ์ชัดแต่ว่ามันเฉย อันนี้ไม่ใช่โมหะอันนี้เป็นตัวปัญญา นะอันนี้ก็เป็นสภาวะญาณตัวหนึ่งนะ มันก็ต้องไปสังเกตดูเฉยอย่างหนึ่งเป็นเฉยเพราะอำนาจของ ตัวจตุตฌานที่มันเกิดขึ้น อันนี้จิตก็อยู่กับความเฉยเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มี ตัวสมาธิที่ลึกซึ้งนะเลยขั้นที่จะเรียกว่า ขั้นของความสุขไปแล้วนะเลยขั้นของความสุขเลยขั้นของ ปีติอะไรพวกนั้นไปแล้วนะอันนี้ก็เฉยเหมือนกันนะแต่ว่า นะเฉยชนิดนี้เป็นเฉยที่ อะไรกระทบเข้ามาแล้วจะเรียกว่าไงเรียกว่าไม่กระทบกับอารมณ์อะไรเลย นะปิดไว้ทั้งหมดเลยเพราะขณะนั้นมันอยู่ในฌาน นะไม่มีอารมณ์อะไรกระทบเข้ามาเลย อารมณ์มีแต่อารมณ์ของฌานที่เกิดขึ้นหรือองค์ฌานที่เกิดขึ้นในขณะนั้นคืออุเบกขา กับเอกคตาคือจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว นะอันนี้ก็ต้องไปสังเกตดูว่ามันเฉยแบบไหน อย่างนั้นเอง นะจะเฉยแบบไหนก็ไม่สำคัญนะที่ของเราแค่ได้แค่รู้แค่ดูอยู่นั่นแหละนะ ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรขนาดนั้นแต่ให้สังเกตเพื่อ ให้มันเกิดการเรียนรู้แค่นั้นเองนะ เชิญ
จากคุณจงรักทางไลน์ น้อมกราบพระอาจารย์ รายงานการปฏิบัติวันที่ 116 ในชีวิตประจำวันเห็นเขาทำบุญในวันปล่อยผีกันเยอะมาก ย้อนกลับมาถามตัวเองว่าทุกวันนี้เราทำบุญเพื่ออะไร เมื่อก่อนทำบุญเพราะ 1. อยากได้บุญ 2. อยากให้คนที่ล่วงลับได้บุญ 3. อยากให้คนอื่นชื่นชมว่าเราใจบุญ และอื่นๆอีกมากมาย แต่ตอนนี้ทำเพราะสบายใจ พอใจที่ได้ทำ เพื่อแบ่งปันไม่อยากได้อะไร ในรูปแบบยังปฏิบัติเช้าค่ำ โดยเดินจงกรม 30-45 นาที นั่ง 60-70 นาที ที่โยมเคยรายงานว่ามันว่าง แต่จริงๆแล้วมันไม่ว่าง พอเข้าสู่โหมดโล่งสบาย จะมีความซาบซ่านทั่วแขนขาและลำตัว แค่รับรู้ใจไม่ยินดี รับรู้สลับกับการได้ยินรอบตัว รับรู้กายที่โดนพัดลม เฝ้าสังเกตไปเรื่อยๆ พอความซาบซ่านจางคลาย โยมมักจะไอและมีอาการขนลุกบริเวณศีรษะ แล้วเริ่มมีความสว่างเกิดขึ้น ใจนิ่ง เฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลงของความสว่างไปเรื่อยๆ แต่ยังคงได้ยินเสียงรอบตัว รับรู้ความเบาสบาย พอใกล้ครบเวลากลับมาพิจารณากาย รู้สึกถึงหนักบริเวณก้นที่สัมผัสกับพื้น รับรู้ไปเรื่อยๆ จนหมดเวลา น้อมกราบขอบคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ปิติมันทำงานเนี่ยมันซาบซ่านไปทั้งตัว ซาบซ่านนี่เป็นยังไงก็ต้องสังเกตต่ออีกนะซาบซ่านแบบไหนนะ มันซ่านแบบไหนเป็นผรณาปิติหรือเป็นขุตกาปิติอย่างเงี้ยนะผรณาปิติก็คือมันซ่านไปทั้งตัวเลยฉ่ำไปทั้งตัว สุขไปทั้งทุกอนูอย่างเงี้ยนะนี่คืออาการ ของปิติที่ก็ไปหล่อเลี้ยงอยู่ด้วยนะแล้วก็มีความสุขประกอบอยู่ด้วย นะอันนี้ก็เป็นอาการอย่างหนึ่งของจิตที่เป็นสมาธินะ ก็ดีท่านมีอาการนี้เกิดขึ้น อย่างน้อยมันก็ได้พักนะโดยเฉพาะถ้าพักอยู่ในฌานได้ยิ่งดี นะมันทำให้เราได้ คือมันดีกว่านอนหลับสนิทด้วยซ้ำไปนะถ้าจิตมันเป็นฌานอย่างนี้นะ นั่งสัก 40-50 นาทีชั่วโมงมันอิ่มไปทั้งวันนะมันอิ่มเอิบโดยว่าถ้ามีอาการปิติแรงเราจะรู้สึกได้อย่างหนึ่งไม่ค่อยจะหิวอะไรไม่ค่อยหิวน้ำไม่ค่อยจะหิวข้าวนะมันอิ่มเอิบ จิตมันชุ่มชื้นอยู่อย่างนั้นนะทั้งวัน นะมันมีความสุขหล่อเลี้ยงอยู่ นะ แล้วก็เวลาอารมณ์อะไรกระทบก็รู้ทันรวดเร็วคล่องแคล่ว นะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งนะ โดยเฉพาะเวลาเราปฏิบัติไปเรื่อยๆนี่สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือ มันอยากทำบุญนะมันเป็นตัวฉันทะนะไม่ใช่ตัณหา มันทำเพราะเห็นว่าสมควรทำก็ลงมือทำ แล้วไม่ยึดอะไร ไม่ติดอะไรไม่เอาอะไรทั้งนั้น นะอาการจะเป็นอย่างนั้นนะ เหมือนคนอื่นที่ก็ทำอย่างที่โยมว่าทำเพราะอย่างโน้นอย่างนี้หรือทำเพราะกลัวตายเนี่ยสังเกตดูแล้วกันปีไหน มีข่าวลือว่าจะ เกิดภัยพิบัติอะไรขึ้นมาสักอย่างน้ำจะท่วมโลกอะไรอย่างที่เราเคยเห็นมาโอ้ยทำบุญกันมหาศาลขยันเข้าวัด ขยันถวายสังฆทานเรื่องไม่ใช่เรื่องอะไรคือเรื่องของความกลัวตายแค่นั้น นะ คิดว่าบุญจะได้ช่วยรักษาให้เราอยู่รอดปลอดภัยนะ ถึงแน่นอนว่าบุญก็ช่วยอยู่ส่วนหนึ่ง นะแต่จริงๆแล้วไม่มีใครหนีพ้นความตายได้หรอกนะ เพราะจะทำบุญเพราะอะไรก็มาก็ยังมองว่าก็ยังเป็นเรื่องดีอยู่นะอย่างน้อยก็เป็นเหตุให้เราได้ทำความดี นะจะเป็นเพราะอะไรก็ช่างเถอะ นะแต่ว่านักภาวนานี่ จะต่างจากเขาตรงที่ว่าอยากทำบุญแต่ไม่ได้อยากได้บุญ อยากทำดีแต่ไม่ได้อยากได้ดี <laughs> นี่คือความต่างระดับของจิต นะไม่ได้อยากเป็นคนดีนะ จะไม่สนใจด้วยว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นใครเขาจะสรรเสริญยกย่องหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้สนใจ เห็นสมควรทำก็ทำแล้วก็จบเดี๋ยวนั้น ไม่ยึดบุญไม่บ้าบุญไม่แบกบุญนะอันนี้สำหรับคนภาวนาที่ถ้าถูกเรื่องนะถ้าทำได้ถูกเรื่อง นะก็จะเป็นอย่างนั้น นะ อ่ะเชิญ
จากคุณสิริยาทางสายใหม่ ขออนุญาตส่งการบ้านและเรียนแจ้งสภาวะเจ้าค่ะ โยมไม่ได้ส่งการบ้านมาเป็นเวลาเดือนเศษแล้ว โยมก็ยังปฏิบัติด้วยการนั่งสมาธิและเจริญสติในระหว่างวัน แต่ก็ยังมีบ้างเป็นบางวันที่โยมไม่ได้นั่งสมาธิเจ้าค่ะ ในเช้าวันที่ 12 กันยา ช่วงเวลา 4 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา โยมนั่งสมาธิ 1 ชั่วโมง พอนั่งได้ประมาณ 15 นาที จิตเบา สงบ ตัวเบา ลมหายใจสั้น เบา ละเอียด จนแทบจะไม่มีลมหายใจ และในขณะที่นั่งอยู่ ก็เห็นชัดร่างกายที่นั่งอยู่แยกออกมาเป็นส่วนหนึ่ง และมีผู้รู้แยกออกมาดูอยู่ห่างๆส่วนหนึ่ง โยมจึงน้อมจิตพิจารณาและตั้งคำถามในจิต และมีคำตอบมาให้โยมได้รับรู้ได้ ขอความกรุณาพระอาจารย์โปรดชี้แนะ มีคำถามอยู่3ข้อ ขออนุญาตอ่านทีละข้อนะเจ้าคะ คำถามที่1ที่เห็นรู้เกิดรู้ดับอยู่นี้คือสิ่งใด คำตอบคือมีแต่สภาพเกิดดับตามธรรมชาติที่รู้ทำหน้าที่รับรู้อยู่แต่ไม่มีเจ้าของผู้รู้ เพราะสิ่งที่ถูกรู้คือร่างกายก็ทำงานไปตามธรรมชาติ ส่วนสิ่งที่เข้าไปรับรู้ ก็รับรู้ไปตามธรรมชาติเช่นกัน จึงไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไร และที่เห็นนั้นเป็นเพียงสภาวะทั้งสิ้นค่ะ
เข้าท่านี่นะ แต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะ อย่างหนึ่งก็คือ เวลามีคำตอบนะเป็น นะคำตอบที่มันเกิดขึ้นมาในใจของเราเนี่ย นะระวังอย่างหนึ่งคืออย่าไม่ใช่เพราะไปเค้นเอาคำตอบ หรือไปคิดหาคำตอบนะ เวลามีความรู้สึกสงสัยอะไรขึ้นมาแวบเดียวเนี่ยคำตอบมันโผล่โผล่ขึ้นมาทันทีในใจ แล้วมันอ๋อเดี๋ยวนั้นมันวางโครมลงไปเดี๋ยวนั้นนะอันนี้คือคำตอบทางธรรมที่มัน นะจะเกิดขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าไปนั่งคิดเอาแล้วก็ คิดหาคำตอบเอาเองอะไรเงี้ยนะดูเหมือนจะคิดทะลุปูโป่งได้ดีก็จริงอะแต่ว่าบางทีก็กลายเป็นเรื่องของการ นะของอุปทานมันมานั่งตอบให้กับเราอะนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง นะฮะ นะเพราะฉะนั้นไอ้เวลาเรานั่งสมาธิอยู่เนี่ยเวลา นะมันมีปุจฉาวิสัชนาเกิดขึ้นในใจเนี่ย นะ ไปสังเกตดูเอานะสังเกตดูว่านี่เป็นการเค้นหาคำตอบหรือเปล่าแค่นั้นเอง อ่ะ
คำถามที่สอง จิตเราออกไปรับรู้ภายนอกแบบชัดเจนได้หรือไม่ คำตอบ จิตผู้ที่ฝึกมาดีแล้ว แม้จะออกไปรู้ชัดข้างนอก ย่อมไม่ไหลไปปรุงแต่งกับสิ่งใด และชีวิตที่ดำรงอยู่ก็ต้องดำเนินไปตามเหตุปัจจัย จิตจึงต้องอยู่ทั้งสองฟาก คือรู้ชัดทั้งภายในและภายนอก เห็นสภาวะทั้งทางโลกและทางธรรม แต่ก็ต้องเพียรรู้เกิดดับอยู่ภายในเจ้าค่ะ
นะคือไอ้คำตอบที่โยมว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันใช่ทั้งหมดนั่นแหละนะแต่ปัญหาคือมันใช่เพราะจิตรู้จริง นะหรือใช่เพราะเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วก็กลายเป็นเรื่องของสัญญาขันธ์นี่มันหลอกเอาหรือเปล่านะ อันนี้ไปสังเกตต่อเชิญ
คำถามที่สาม จิตนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คำตอบ ให้ย้อนไปทบทวนเรื่องปฏิจจสมุปบาท ในช่วงระหว่างวัน โยมก็ภาวนาอยู่กับลมหายใจเป็นส่วนใหญ่ และวางจิตไว้ฐานกลางอก จิตเขาจะอยู่กับการเกิดดับ เห็นรูปนามเคลื่อนไหวอยู่ ทุกสิ่งผ่านมาแล้วผ่านไปเป็นขณะขณะ เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆ หลายๆเรื่อง แต่ไม่ปรากฏเรื่องราวชัดเจนสักเรื่องไม่มีเวทนา สุขหรือทุกข์เจ้าค่ะ แต่เป็นเสมือนคนที่ไม่มีความคิด โยมเห็นได้ชัดว่าความอยาก อยากมี อยากเป็น ในตัวเองลดลงจากเดิมมาก ตอนนี้จิตเป็นเฉยๆ โยมจะวางจิตให้อยู่ในฐานกาย และปล่อยให้อายตนะทั้งหมดทำงาน คือ มีการรับรู้ทุกส่วน แต่รู้แบบเบลอๆ ไม่มีจุดโฟกัสที่ชัดเจน จึงเห็นการเกิดดับอยู่ภายในเฉยๆ แบบไร้เรื่องราว ความคิดก็หายไปด้วยเจ้าค่ะ และจิตอยู่กับปัจจุบันขณะได้ค่อนข้างทั้งวัน ขอความเมตตาพระอาจารย์ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เขาท่าดี นะถ้านะฮะ โดยเพราะเวลาเรารู้ อยู่โฟกัสอยู่จุดใดจุดหนึ่งนะแล้วก็อะไรที่กระทบเข้ามาก็เป็นเพียง นะ เป็นเพียง มาแล้วก็ไปนะสิ่งที่กระทบเข้ามาแล้วก็ปล่อยไปกระทบเข้ามาแล้วก็ปล่อยไปไม่ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับมันนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มันจะทำให้เราเข้าใจคำว่าสักว่ารู้สักว่ารู้ได้ชัดดี นะมันเป็นอย่างนั้น นะ ยิ่งสว่างโยมนี่ดีงามแล้วดีงามตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ นะมากำลังพัฒนามันไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะ เราจะสังเกตอย่างหนึ่งก็คือไอ้ความคิดมันสั้นลงนะความคิดพอกระทบเข้ามาก็เมื่อจิตไม่ไปหลงจมและไม่ปรุงต่อมันก็ดับไปแค่นั้นนะนี่เป็นธรรมชาติมันอย่างนั้น นะตอนนี้ยิ่งเราไม่ไปให้ ความสำคัญกับความคิดนะมันยิ่งมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่ามันเหมือนไม่คิดอะไร นะเหมือนไม่คิดอะไรที่คำว่าเหมือนไม่คิดอะไรนี่ นะมันจะมีสภาวะบางสภาวะที่ไม่คิดอะไรเลยก็มีนะ พยายามควานหาความคิดแล้วไม่เจอเลยทั้งวี่ทั้งวันอย่างนี้ก็มี นะจนบางคนแปลกใจหลายวันนะบางคนเป็นอย่างนั้น นะแต่ว่า บางคนความคิดก็มีนะเพราะว่าสังขารขันธ์ยังทำงานอยู่แต่ว่า นะจิตไม่ไปให้ค่ากับความคิดนั่นเลยนะมันจึงเหมือนกับไม่มีใครต้องไปคิดอะไรนะเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป นะกระทบมาแล้วก็ดับไป นะแค่นั้นเองไม่ได้ไปให้ค่าอะไรอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะอ่ะเชิญ
คำถามจากทาง YouTube Live คุณกิตธนาคำพิลานนท์ เวลาเครียดควรทำอย่างไรดีครับ เวลาเครียดควรทำอย่างไรดีครับ
ไป ก็ต้องถามผู้ถามก่อนว่าผู้ถามปฏิบัติ มาบ้างหรือเปล่าหรือปฏิบัติมานานแล้วหรือยังอาตมาเชื่อว่าถ้าปฏิบัติมานานแล้วคงไม่ถามคำนี้นะฮะ นะทีนี้สมมติถ้าเป็นคนใหม่นะอย่าพยายามคือบางคนเนี่ยพอเครียดพอทุกข์ขึ้นมาวิ่งเข้าวัดพยายามไปนั่งสมาธิเพื่อที่ให้มันหายเครียด นั่งให้ตายก็ไม่หาย ยิ่งไม่อยากคิดมันยิ่งคิดยิ่งไม่อยากเครียดมันยิ่งเครียด ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเวลามีโยมมาหาอาตมาก็จะบอกว่านู่นไปคุณไปวิ่งไป วิ่งออกกำลังกาย นะหรือไปทำอะไรก็ได้ให้เหงื่อมันออกสักหน่อยเดินห้างก็ได้ เดินดูนู่นดูนี่แต่ไม่ต้องไปซื้ออะไรนะเดินให้รู้อาการเดิน นะหรือไม่ก็กวาดวัด หรือทำอะไรก็ได้อย่านั่งอยู่นิ่งๆเพราะนั่งอยู่นิ่งๆมันก็จะจมในความคิดที่เราเครียดอยู่นั่นแหละเอาไม่อยู่ นี่สำหรับคนใหม่นะ มันไปทำอะไรก็ได้ที่อย่าให้จิตมันไปจมอยู่กับความคิดมันจะอยู่กับอาการของกายที่มันเคลื่อนไหว นะมันอยู่กับอาการของกายที่หยาบๆมันจะทำให้เราสลัดความคิดได้ดี นี่ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไปสวดมนต์ บทยาวๆหน่อย นะบทไหนคล่องแล้วยิ่งดี นะแต่ว่าให้อยู่กับปากตัวเองที่กำลังขยับอยู่นะ ไม่ใช่พอสวดไปหน่อยจิตก็คิดไปเรื่องเดิมอีกแล้วนะเรื่องที่เครียดนั่นแหละปากก็ว่าไปเพราะมันจำได้แล้วเนี่ยมันก็ว่าไม่ผิดหรอกแต่ว่า นะจิตไม่ได้อยู่ไม่ได้มีสติควบคุมดูแลอยู่ก็ไปจมอยู่ความคิดนั้นอีกนะ เพราะฉะนั้นสวดมนต์แล้วก็อยู่บทสวดมนต์ให้ได้ ยิ่งแต่เห็นเป็นภาพตัวหนังสือวิ่งอยู่ในหัวยิ่งดี นะตัวหนังสือบทสวดมนต์นะฮะมันจะได้ไม่ไปจมอยู่กับความคิด นะ แต่ว่าอะไรที่นอกอย่างนี้ที่เป็นอกุศลนี่อย่าไปทำ อย่างเช่นบางคนไปดื่มเหล้าดีกว่าไปเที่ยวดีกว่า นะจะได้หายเครียดไอ้นั้นมันแก้ชั่วคราวนี่เขาเรียกว่าวิ่งหนีความเป็นจริงวิ่งหนีอารมณ์ นะมันก็ไม่ได้ไปไหนเลยความเครียดนั้นพอหายเมาเดี๋ยวก็โผล่มาอีก นะมันก็จะจมอยู่อย่างนั้นแต่นี่ความเครียดเรื่องที่ทำให้เครียดมันไม่ได้มีเรื่องเดียวเดี๋ยววันนี้มันหายวันใหม่ก็จะโผล่เรื่องอื่นมาอีกเยอะแยะไปหมดมีอยู่ทุกวันในเรื่องที่เครียดเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักแก้ที่ต้นเหตุได้นะต่อไปเวลาเจอปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตมันจะแก้ไขได้ง่าย ทีนี้ถ้าเป็นนักภาวนาอยู่พอสมควรมีฐานอยู่บ้างให้รู้ไปที่อาการเครียดนั่นทันทีคิดรู้ว่าคิดเครียดรู้ว่าเครียด แค่นั้นแหละนะรู้มันไปเรื่อยๆรู้มันอย่างเงี้ยทั้งวัน ทำงานอะไรอยู่ก็ให้รู้พอมันเผลอคิดรู้ทันความคิด มันเผลอไปเครียดให้รู้ทันความเครียดเนี่ยทำเงี้ยบ่อยๆนะพอรู้ทันบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันจะอยู่ไม่ยาวความคิดก็จะไม่ยาว นะพอรู้ทันก็ดับไปพอรู้ทันก็ดับไปนะพอไม่คิดมันก็ไม่เครียดแค่นั้นเองไอ้ที่เครียดก็เพราะคิดนั่นแหละไม่มีเรื่องอื่น ยกเว้นว่าเป็นสภาวะไหนอันนี้สำหรับนักภาวนาบางคน ไม่ค่อยเด็กจะคิดอะไรแต่มันเหมือนเครียดนะมีอาการตึงต้นคอบริเวณไหล่อะไรอย่างงี้แปลกๆเนี่ย นะบางทีเป็นสภาวะก็มีพอรู้ทันปุ๊บดับไปต่อหน้าต่อตานั่นแหละ นะนี่ก็มีนะอันนี้ก็ต้องไปสังเกตเอาเอง